ร้านปลาเผาในตำนานอ่างศิลา
เส้นหมี่ขอได้ตลอดผักเติมได้ไม่อั้น
คุ้มมาก บอกเลยว่ากินมาเป็น 10 ปีปลาสดไม่คาวอาหารในร้านคือแซ่บๆเลิศๆในราคาเบาๆนี่ชื่อว่าโรจน์ปลาเผานะคะ
แถม ร้าน
อยู่ตรงข้ามโกปีสีชาอ่างศิลาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมเราเป็นคนที่ถ้านึกอะไรไม่ออกบอกปลาเผาไว้ก่อนรู้สึกว่ามันง่ายเร็วได้กินผักด้วยไม่ค่อยอ้วนร้านนี้นั่นเติมหมี่ลวกได้ไม่อั้นนะดิเริ่มไฟไฟและยิ่งเอาหมี่ลวกคลุกซอสฝาเขียวโรยกระเทียมเจียมนะแกโอ้ยและที่เด็ดเลยจะเป็นน้ำจิ้มค่ะมีทั้งเป็นแบบซีฟู้ดแล้วก็แบบไม่เผ็ดถั่วคั่วโรยใส่กันเอาเองแบบตามใจได้เลยเผามีให้เลือกทั้งกระพงแล้วก็ทับทิมต้นชุดละ300ไปถึง400 ว่าพี่อังอ่ะเป็นหนึ่งคนที่ไม่กินปลาเผาว่าประสาทสัมผัสของนางไวต่อปลาน้ำจืดมากกลิ่นด้วยอะไรต่างๆของร้านนี้นางกินได้ชอบมากติดใจเลยเขาทำปลาดีจริงๆค่ะทุกคนดีไม่ได้มีแค่ปลาเผากินอย่างอื่นต่างๆของแซบเอยได้แซบกระดูกอ่อนใส่ไข่คือได้ใจไปเลยซุปร้อนๆแซบๆกระดูกอ่อนกรุบๆไก่ทอดของเขามันจะมีความกรอบเค็มชอบจะมาในส่วนของปีกนะปีกเต็มบ้างไม่เต็มบ้างบางอันมีแต่ปลายแทะเพลินรับรองค่ะจ้องมองมาที่ความฉ่ำของหอยแครงลวกความสุขที่ถูกต้องหนึ่งจานเนี่ยหอยเขาจะคะขนาดกันมานะคะใหญ่กลางเล็กจิ๋วตามลำดับฉ่ำคำหอมตำข้าวโพดไข่เค็มที่ตะโกนมากไข่เค็มขึ้นมาเป็นชิ้นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเลือกข้าวโพดยังไงหวานดีจังส่วนตัวชอบไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือยำที่ใส่ปลาร้าบอกเลยว่าตึงอึบกลิ่นชัดแซ่บนัวหลายปลาร้าจริงๆปลาร้าจากใจสั่งมาเป็นยำรวมนะมีคอหมูย่างหมูยอกุ้งสดแล้วก็ปูม้าในวันนี้สั่งของย่างมาเป็นคอหมูจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วท่วมท่วมนี้คือยืนหนึ่งจริงนะให้เลยถึงจะไม่
ไม่ แต่ รู้สึก แต่ และยิ่ง และ ค่ะ และ ปลา เริ่ม คือ เพราะ ด้วย แต่ คือ ที่ ของ ต้ม น้ำ ไก่ มาก แต่ ปวด เป็น ใน ใหญ่ สด เป็น แล้ว ไม่ บอก ปลา เรา และ จิ้ม ร้าน ถึง
mass มากแต่อร่อยตามกดไลค์กด
ก็ติด
save กดแชร์ repost อยากให้ไปลองจริงๆค่ะเด็ด